ครับสวัสดีครับ วันนี้พาทีมทูตภาคใต้มาต้อนรับ คุณกฤษนะละไลนะครับ ที่ปั๊มปตทเป็นโรงแรมเรือนะครับ ตรงนี้
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาว์ ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและศิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
ทูตอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อคนทั้งมวล
เป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล ผู้ใช้งานเป็นคนคิด มิตรที่ดีเป็นคนออกแบบ เพื่อให้คนทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงได้ ใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคาร บ้านเรือนที่อยู่อาศัย โรงเรียน มหาวิทยาลัย วัดวาอาราม ศาสนสถาน แหล่งท่องเที่ยว ตลอดจนบริการสาธารณะ และระบบขนส่งมวลชนทุกรูปแบบ จะต้องสะดวกปลอดภัย ทันสมัย เป็นธรรม ทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับพี่น้อง โบกธงเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญ ทุกวัยหัวใจเบิกบาน เมืองไทยเที่ยวได้ทุกหน